สมัยก่อนที่เรากินน้ำข้าวอ่ะอย่างนั้นอ่ะคล้ายๆอย่างนั้น ปลูกตามโครงการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9
เลือก
นะ
ไม่มาหรอก
อันนี้ให้ เฉยๆดี กินแล้วดีเดี๋ยวจะมาให้อีก เอาพวกเราก่อนเลย คนละองค์ สวัสดีครับคุณพ่อ ครับ ผมมาจากวัดแดงประชาราษฎร์ครับจังหวัดนนท์คุณพ่อ เพิ่งจะกลับมาจากอินเดีย เลยนำ วัตถุมงคลมาฝากหลวงพ่อด้วย
ไปลูกหนูพาไปเลยผู้ชาย
อันนี้ชื่อพุทธเมตตาเด้อ แกะจากไม้มหาโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่มาจากอินเดียฝาก ให้โยมด้วย ครับ
มีอาการเลือดออกในสมองนะคะ แล้วตอนนี้คุณหมอกำลังรายงานคุณหมอไปว่าการหายใจเนี่ยเป็นแบบ pattern การหายใจคือผิดปกติหายใจไม่ดีนะคะก็คุณหมอก็มาดูอยู่ตอนนี้หมอกำลังสั่งแพทย์อยู่ รักษาให้แล้ว
ค่ะ จ้าค่ะ
หลวงพ่อช่วยหนูขยับหน่อย อีกทีนึงหลวงพ่อ ตะแคงนะครับนะ หลวงพ่อแป๊บนึงนะ ที่กดค่ะของมือ
โอเค ด้วย พ่อ นี่เป็นไม้โพที่พุทธคยาอยู่หลวงพ่อ ครับที่เรา ถ้าไปอินเดียเขาไปนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิใต้ต้นนี้นะครับ เอ๊ะ หลวงพ่อเป็นไรเนี่ย
หลวงพ่อเป็นปอดอักเสบอะค่ะแล้วก็ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะตอนนี้ฉีดยาอยู่อะค่ะ
อ๋อบอก อ๋อ
ค่ะ แล้วก็แต่อาหารก็ให้ทางสายยาง
อ๋ออย่างนี้นี่มีสองอย่างที่หลวงพ่อไม่ถูกกันนะหนึ่งคือพัดลมอย่าให้มันจ้องหน้า สายไปสายมาไม่เป็นไรอย่าให้พัดลมมันจ้องหน้า และสอง ก็ไปซื้อมุ้ง ผ้าฝ้าย
หลวงพ่อรับมงกุฎ
ผ้าฝ้ายคือพูดง่ายๆว่า ไม่ได้กันยุงกันฝุ่น <laughs> ตอนนี้ฝุ่นมันเยอะ ผ้าฝ้ายมันกันดีอาตมาลองดูแล้ว4 เดือนไปซักนี่ดำปึ๊ดจ้ะ <laughs> ผ้าฝ้ายนะผ้าฝ้าย300 สบายแล้วก็ผมมีข้าวอ๋อฝากจากพยาบาลมาแล้วหลวงพ่อเป็นอันโดพัท เป็นเหมือนสมัยก่อนที่เรากินน้ำข้าวอ่ะแข็งแรง ครับไอ้แซ่บๆเนี่ยต้องระวัง <laughs> เนาะ เพราะหลวงพ่อยังใสหน้ายังใสอยู่ไม่ต้องห่วงยาว ก็ใช่ไงเนี่ยใส นะอย่างผมนึกว่าเป็น กระดูกสันหลังทับเส้นอีก <laughs> อ๋อเป็นปอดเนี่ยปอดแสดงว่าตอนหนุ่มๆมาจะดูดบุหรี่มั้ง ไม่ดูดนะโอ้งั้นไม่ต้องห่วงนะสบายใจได้ ไม่ดูดบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่อะไรเงี้ยสบาย แสดงว่าบางทีสมัยก่อนอาจจะนั่ง ไอ้พัดลมเป่ามากไปหน่อย <laughs> พวกนี้ส่วนมากโรคปอดเนี่ยพัดลมมากไป มันเย็นอยู่20 นาทีนอกนั้นก็ไม่เย็นแล้ว เพราะหลวงพ่อนี่ปอดไม่ค่อยแข็งแรง ประมาณนี้ปิดจมูกบางๆยาตีนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย โอเคนะเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกเจ้าตาอโหสิกรรมหมดแล้วหลวงพ่อ ตอนนี้สบายแล้วนี่เอาหลวงพ่อเอาไปฝากลูกน้องที่วัด ไปฝาก ที่วัดเด้อ โอเคเดี๋ยวผมจะไปต่อ ครับ โอเค
ครับก็ต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับขอขอบพระคุณในความเมตตาของพระคุณเจ้าที่มีต่อ โรงพยาบาลสิงห์บุรีนะครับ ผมนายแพทย์เอกโชติธีรธรรมานนท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิงห์บุรีก็ขอน้อมรับความเมตตาของพระเดชพระคุณนะครับ แล้วก็จะขอนำ ทั้งจตุปัจจัยทั้งหลายที่ท่านมอบให้กับโรงพยาบาลสิงห์บุรีไปใช้ในการดูแล ผู้ป่วยผู้บาดเจ็บที่มารับการรักษาที่โรงพยาบาลสิงห์บุรีนะครับ ตามวัตถุประสงค์ที่ท่านได้มอบให้กับทางโรงพยาบาลสิงห์บุรีนะครับขอกราบ ขอบพระคุณท่านอีกครั้งครับ
โยม ดีครับ พ่อ ของดีมาฝากหลวงพ่อ
เครื่องรางของขลัง
มาจากอินเดียครับพ่อ
อ๋อ
ต้นนั้นด้วย นี่ปางปรินิพพานหลวงพ่อ ส่วนนี้พุทธเมตตา ต้นนั้นอ่ะ ถ้าหลวงพ่อไปอินเดียก็ไปนั่งสมาธิใต้ต้นนี้แหละ เคยไปก็ไปนั่งที่นี่หลวงพ่อ หลวงพ่อเป็นไรอ่ะ หน้าตายังใสอยู่เลยเนี่ย
เจ็บคอ
อ๋อเจ็บคอเป็นเรื่องธรรมดา เจ็บคออย่าไปกินน้ำเย็น ใช่ไหมเขาห้ามกินน้ำเย็นรัชกาลที่9ท่านสั่งให้ปลูก ไม่มีสารกันบูดไม่มียาฆ่าแมลงไม่มี สารเคมีทั้งสิ้นเลย สมัยก่อนที่เรากินน้ำข้าวก็คล้ายๆกันอย่างนั้นแหละหอม กินแล้วบำรุงสุขภาพก็ไม่มีน้ำตรงน้ำตาลไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย ครับ ของมูลนิธิสุทธิรัตน์อยู่วิทยา ให้มาคราวที่แล้วให้กับข้าวสารไอ้ที่
แล้วของเฟิร์สไปสีเหลืออะไรบ้างอ่ะ
สีม่วงๆอ่ะ
ของเฟิร์สไปสีเหลืออะไรบ้าง
เดี๋ยวมาดูกำลังคุยยูทูบ
อืม
หลวงพ่ออยู่วัดไหนอ่ะ
เราก็ยังไม่ได้ทำ
วัดโพ
แล้วก็ อันโดพัก ครับ ไอ้ น้ำข้าวถือว่าฉันน้ำข้าวลองดูไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรอะไรธรรมชาติเลยเหมือนสมัยก่อนเราฉันน้ำข้าวอ่ะ ครับ อันนี้มูลนิธิสุทธิรัตน์อยู่วิทยาเขามอบให้บอกให้มาฝากพระ มาจะได้ สุขภาพจะแข็งแรงเพราะไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรทั้งสิ้น เหมือนกับสมัยก่อนเรากินน้ำข้าวพ่อ เดี๋ยวนี้เราไม่ได้กินน้ำข้าวเลยเพราะน้ำข้าวเนี่ยมันใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้ามันเลยไม่มีน้ำ นะโอเคหลวงพ่อ เดี๋ยวงวดหน้าจะเอามาฝากอีกครับหลวงพ่อ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคราวหน้ามา ฉันใหม่